สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณยายบัวลอย Family นะคะ วันนี้ตอนเช้าก็มาพบกับคุณยายบัวลอยคนสวยนะคะ ตอนนี้ก็กำลังทานหญ้าอยู่นะคะ อาหารเช้าวันนี้เป็นหญ้านี่พ่อควานตัดมา ต้นหญ้าเขียวมากเลยนะคะ คุณยายชอบมากเลย เช้านี้มาพบกับคุณยายนะคะ นอนตื่นสายไหมคะวันนี้พ่อควาน
ตี 5
วันนี้คุณยายตื่นตี 5
ฝนตกนอนดึก
ฝนตกนอนดึกนะคะ
4 ทุ่ม 5 ทุ่ม
ดูหน้า
นอนลุกทุกสัญญา
ติดโคลนนะคะ น่ารักมากเลย
นอนติดโคลนฝนตกสาด
ฝนตกสาด
ฝนตกแรงตกทั้งคืน
อยู่ข้างหลังนะคะ
โดนแดดเลยครับ
ตื่นเช้าปุ๊บกินปั๊บเลยนะคะ คุณยาย <laughs> ฟินกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ ดูสิคะน่ารักเหมือนตุ๊กตาเลยค่ะ ตุ๊กตาช้าง ตุ๊กตาช้าง
ปุ๊บออมสิน
ตัว กระปุกออมสิน
ต้นเขา
น่ารักเหมือนกระปุกออมสินเลย คุณพ่อควานบอกนะคะ
เดินนักนั่ง ลุกกินแต่เช้าเลย
แล้วกินแต่เช้าเลย
ยาก ลุกกิน นอนเต็มโลเลยเสีย
<laughs> เดี๋ยววันนี้สายๆพ่อควานก็จะพาคุณยายไปป่าใช่ไหมคะ ค่ะ พาคุณยายเดินออกกำลังกาย ไปมัดป่านะคะ กินของป่า แล้วบริเวณโรงช้างคุณยายก็จะได้แห้งด้วยนะคะ วันนี้แดดออกนะคะ วันนี้อากาศดีแดดออก หมู่บ้านของเราแดดไม่ออกมาหลายวันแล้วฝนตก นะคะดูยาก คุณยายสวัสดีนะคะ คุณยายสวัสดีตอนเช้า สวัสดีค่ะ ฟินกว่านี้มีอีกไหม ไม่มีนะคะนี่ กินทั้งวันนะคะคุณยายตื่นเช้ามาก็ กินเลย บรรยากาศยามเช้าที่สวนคุณยายบัวลอย แล้วก็คุณยายบัวลอยคนสวยนะคะ ดูคุณยายทานหญ้าตอนเช้า ตอนเช้าคุณยายทำอะไรอยู่ นอนหลับหรือเปล่าเมื่อคืน ทานหญ้าอย่างอร็ดอร่อยนะคะตอนนี้ ดูน่าฟินมาก น่าฟินมากเลยนะคะ คุณยายสวัสดีแม่แม่ FC นะคะ เช้านี้พบกับ กระปุกออมสินคุณยายบัวลอยนะคะ <laughs> นะคุณพ่อควานบอกว่าน่ารักเหมือนกระปุกออมสินเลย กระปุกออมสินบ้านช้างนะคะ <laughs> คลิปเช้านี้ของคุณยายบัวลอยก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ฝากแม่แม่ FC นะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจช่อง YouTube ให้คุณยายบัวลอยด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย